โน้ตของพี่ฮีซึง สวัสดีครับ ผมฮีซึง ENHYPEN นะครับ โอ้ นั่งรถมาเนี่ยมันก็เหนื่อยนะ ง่วงจังเลยนะ ของีบตรงนี้สักระยะก็แล้วกัน ผมเลิกงานมาผมก็ยิงตรงมาที่โรงแรมที่พักของผมเลยอ่ะ ใช่ วันนี้เป็นวันที่2ที่ไซตามะ ผมยังเหลือการแสดงโชว์อีกหนึ่งรอบ ผมว่ามันคงจะดีขึ้นละมั้งถ้าในช่วงเวลาแบบนี้ผมได้มาถ่ายวิดีโอ หรือว่าอะไรสักอย่าง เอ้ย เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับ ในสัปดาห์หน้าอัลบั้มใหม่ของเราก็จะเปิดให้จองกันแล้วนะ อย่างน้อยๆเน่ะ ENGENE ทุกคนก็คงจะได้รู้สึกว่าENHYPEN comeback มาแล้วล่ะ คือช่วงนี้เน่ะผมรอการกลับมาคืออยากจะ comeback มาไวๆเหมือนกันน่ะผมอยากจะกลับมาแล้วอ่ะ ผมอ้อนวอนจากใจจริงนะ ผมอยากจะกลับมาเร็วๆแล้วสิ คือพวกคุณรอผมมาตลอดเลยเหรอขอบคุณมากนะครับผมจะกลับมาในรูปแบบไหนกันนะ จะเป็นรูปแบบไหนเนี่ย จริงๆก็แอบคิดไว้ตั้งนานแล้วนะครับว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน แต่ ก็นะครับ จริงๆตอนนี้ยิ่งผ่านไปอ่ะ เวลาและการโปรโมทจะมากขึ้น เวลาผ่านก็ต้องโปรโมทมากขึ้น แล้วการแสดงโชว์ของผมในงานทัวร์หรือ ประสบการณ์อะไรต่างๆก็จะมีมากขึ้น โมเมนต์ต่างๆก็จะปรากฏขึ้นมากมาย แล้วอัลบั้มใหม่ก็จะเกิดขึ้นครับทุกคน เฮ้ยอย่างนี้ก็หมายความว่าจะมีอัลบั้มใหม่เกิดขึ้นนะสิ คงเกิดบ่อยเลย ถึงแม้ว่าใน1 ปีที่ผ่านมาจะไม่ได้ออกอัลบั้มมา 3-4 ครั้ง แต่ มันก็คงจะมีอีเวนต์กิจกรรมของอัลบั้มเยอะแน่ๆ สะสมประสบการณ์ด้านนี้เยอะๆ ผมทำเพื่อให้ ENGENE ทุกคนเป็นที่พึงพอใจ แค่นั้นก็พอแล้วล่ะครับ โอ้ยง่วง โอ้ยง่วงจังเลยครับ โอ้ยใครก็ได้กล่อมผมนอนทีสิ ถ้ายังไงก็หวังให้เป็นอัลบั้มนั้นนะหวังว่า ENGENE ทุกคนจะพึงพอใจ เพราะงี้แหละผมถึงได้หวังว่า ENGENE จะชอบนะ แล้วก็ MV ด้วยอีกอย่างคือมันเป็นงาน ที่ ต้องใช้แรงความพยายามในการทำงานสูงครับ อย่างมากมันก็ในหลายๆด้านเลย ผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยผมก็ได้ใช้เวลากับ ENGENE เยอะด้วย เป็นช่วงเวลาที่ดีก็นะ เพลียอย่างที่เห็นนี่แหละคือร่างกายผมมัน <laughs> จะบอกว่าคือมันเพลียมากจน ผมรู้สึกว่าผมไม่มีสติเลย ในวันนี้เนี่ย มันเหนื่อยมันล้ามันเหมือนจะแทบขาดใจ <laughs> ผมได้เล่นสนุกกับ ENGENE อย่างสนุกสนานให้ตายสิเพลียจนเพ้อเจ้อเลยเรา <laughs> พูดซ้ำไปซ้ำมา ผมเพ้อเพ้อเพี้ยนเพี้ยนไม่มีสติเลย <laughs> ผมไม่เคยเป็นครั้งแรกนะเนี่ยผมไม่รู้เป็นอะไรเพี้ยนมากเพ้อมากเอาละวันดีๆแบบนี้คงต้องจดไว้ในโน้ตใช่ไหม ยังไงก็ตาม วันนี้ก็สนุกเลยแล้วก็ เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวนะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ไซตามะนี่นะฮะทุกคน ทุกคน ไม่ต้องห่วงนะครับแค่เราทำตัวให้สบายๆแล้วก็ปล่อยจอยไปกับมันพรุ่งนี้จะจบเร็วเพราะฉะนั้นเลยจะไปทานข้าวกับ member นะครับ แล้วก็จะกลับเกาหลีใช้ตารางงานที่เหลือ กลับไปทำงานที่เกาหลีสักพักแล้วพวกเราก็จะใช้ตารางที่เหลือกลับมาอยู่ญี่ปุ่นจะถึงต้นเดือนกันยาเลยล่ะครับทุกคน มันแทบจะเป็นไปไปมามาแบบคำโกโกในการทำงานมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยล่ะครับทุกคนครับ เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็กลับแบบนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียจริงๆแต่ก็สนุกนะครับ เฮ้ยวันนี้เองก็สนุกเช่นกันนะแต่ ผมได้เห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของ ENGENE ที่มาร่วมเชียร์ ENGENE ของเรายิ่งใหญ่มากเลยล่ะครับขอบคุณทุกคนนะ รักทุกคนนะรักมากด้วยโอ้ยง่วงจังเลยอ่ะ แต่เมื่อกี้พูดไปหน่อยๆก็เหมือนจะเริ่มตื่นขึ้นมาแล้วล่ะ อาจเป็นเพราะวันนี้ผมเพลียมากด้วยถ้างั้นถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวนะครับ ENHYPEN ภูมิใจเสนอโน้ตของพี่ฮีซึง ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK